วันนี้เราจะมาเล่น map parkour ผสมเอาชีวิตรอดจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ฝากซื้อสติกเกอร์ไลน์ผมด้วย ลิงก์อยู่คำอธิบายนะ โอเคนะครับ ทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่น map parkour นะฮะ เราไปเหยียบปุ่ม start เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเลเวล 1 โอเค ตรงนี้นะครับ ไปเลย ด่านแรกก็มีลาวาแล้วนะ ไปทางไหน ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ได้นะ ลืมบอกไปนะครับ วันนี้พิเศษหน่อยนะครับ วันนี้เราจะเป็นโหมด Survival นะครับ โอเคนะ ก็จะมีแร่เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะกลับมาขุดอยู่นะ เพราะว่าเราเป็นโหมด Survival ไง แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลย โอ้ย มาตรง redstone มาตรง emerald มาตรงถ่าน ไปตรง lapis นะ ไปตรงเหล็ก ไปตรง emerald ไปตรงทอง เกือบตาย ไปตรงเหล็ก อันสุดท้ายนะครับทุกคน โอเค ผ่านนะ ด่านนี้รู้สึกว่าจะมีความยากอยู่นิดนึง เพราะฉะนั้นเราจะไม่พลาด เพราะฉะนั้นเราจะไม่พลาด ไม่ได้นิดนึงอ่ะ มากๆเลย น่าจะดีแหละ เอ้า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่มันเป็นตอนมืดนะ อ๋อ มาตรงนี้ ก็ว่าอยู่ให้ไปไหน ฟึบ ฟึบ นี่ โอเคนะทุกคน ฟึบ มาตรงนี้ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยว เรามาตัดไม้ตรงนี้กันปะ ฟิว นี่ ตัดไม้ก่อนเลย ขอร้องว่าตรงพื้นอย่ากวงนะ ใครชอบนั้นนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย โอเคนะ ครับตัวครับครับ stick นี่เดี๋ยว เอ้า แล้ววางรอยทำไม เออช่างมันไป ขุดหิน 1 2 3อ่ะ ทีนี้ทำที่ขุดหิน แล้วก็ขุดไปนะคลิปนี้เราจะถึงเราจะเป็น survival นะแต่เราแบบห้ามต่อโกงโอเคไหมแต่เราสามารถช่วยตัวเองได้เช่นแบบกระโดดไปครั้งนึงมันยาวเกินเราก็ต่อบล็อกได้แค่ครั้งได้แค่บล็อกเดียวอะไรประมาณนี้อย่างมากก็2บล็อกถ้ามันเกินไปนะ โอเคประมาณ13แล้ว เดี๋ยวเราขุดไม้ด้วยตัดไม้ ตัดไม้ด้วย ตัดไม้อีก ตัดเยอะเลยทุกคน ตัดตรงนี้ มีรถรางมันไม่เป็นไร เอาทิ้ง โอเคไหมเรามาตัดไม้ต่อกันเลย อาจจะใช้เวลานานนิดนึงเดี๋ยวเรากอไปนะ โอเคนะครับทุกคนประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วสำหรับ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวทำขวานแล้วก็ทำดาบแล้วกันนะโอเค ขวานไว้ตัดโอเค จะเริ่มครับ เดี๋ยวโอ้มันบังอะ โอเคเราทำประมาณนี้ก็พอแล้ว ถ้าไปไหนต่อไปตรงนั้นเหรอ ไม่น่าถึงนะ เดี๋ยวเรากลับไปนั่นไงมันมีทางขึ้นอยู่ อือหือ อ่ะฮะ ฟึบ ใครอยากให้ต่อ EP 2นะครับก็ กดไลค์มาเลยนะครับ เอาสัก20ไลค์ก็พอ10ไลค์ก็ได้ ถือว่าลดให้สุดแล้ว เอาแล้วไปไหนต่อเนี่ย อ๋อภูมิหิน โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนตอนนี้เราขุดเหล็กก่อนนะ เพราะเราเจอเพชรตัวเพชรอยู่ข้างๆเลย นี่ ขุดเหล็กก่อนขุดเหล็กก่อน แต่ในตอนนี้ไม่มีถ่านนะ เดี๋ยวเราลองหาถ่านก่อนไหม โอเคนะ ถ่านอยู่ตรงนั้นเหรอ หรือว่าจะไปขุด ที่อื่น โอเคเราไปต่อเลยแล้วกัน เพชรเอาไว้ก่อน ด่านที่แล้วมีเต็มเลย เอ้า โอเค ผ่านมาแล้วกดเซฟไว้ก่อน โอเคนะตรงนี้มีถ่านอยู่นะ พอขุดได้อยู่ นี่ เฮ้ย ออกมา เออ นั่นแหละ โอเคนะ เราจะขุดถ่านนะ ขุดหินไปด้วยเลยก็ได้ ตัดไม้ไหม เออ ไม่เอา มันจะกวาง แต่ตัดตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ขออย่าหล่น ขอแค่อย่างเดียวอย่าหล่นนะ เราตัดทั้งหมดเลยนะทุกคน โอเค เสียว เสียว เสียวไม่ตก ไม่เอา ไปช่างมัน ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่นะ นี่นะทุกคน แบบนี้เป็น survival ได้ แต่ของหล่นเกินไปเลย แต่เราไม่สนอยู่แล้ว ทิ้ง โอเคนะ เราก็จะไม่สมประกอบนิดนึงนะ เดี๋ยวเราเซฟไปก่อนนะ ด่านนี้ชื่ออะไร Mystery Mountain โอเคนะ ด่านที่เท่าไหร่แล้ว ลืมดูเลเวลอะ ช่างมัน ฮะ อ๋อ ตกใจหมด นึกว่าเกมค้าง เดี๋ยว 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 โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราเล่นอีกสักสองสามด่านนะ เอ้า ตรงนี้ไปไม่ได้หรอก ไป ไปที่เดิม ปึ๊บ โอเค ไปไหนต่อดี เดี๋ยวเราวางแผนกันนะ ผมคิดว่าถ้าไปตรงนั้นได้ก็ไป แต่พี่ว่ามันไกลเกิน งั้นเราต่อสักหนึ่งบล็อกนะ เออ มันค่อยพอดี เออ นั่นแหละ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราผ่านด่านนี้แล้วนะ เอ้า ตกตอนท้ายนะ ไม่เป็นไร เลเวลนะ ตึ๊บ นี่ทำยังไงเนี่ย กระโดดตามใบบัว แล้วมันขึ้นยังไงอะ อ๋อ คิดออกละ ขึ้นไม่ได้ก็ขึ้นไปเลยดิ จะไปกลัวอะไร โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ EP 2 นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้เยอะๆ เลยนะครับ วี